การที่รัฐบาลรักษาการเข้ามาเรียกว่าวางตัวผู้สืบทอดตำแหน่งผบ.เหล่าทัพต่างๆนานาบรรดาน้องรักของพลเอกประยุทธ์ต่างๆนานาแบบนี้เนี่ยมันมีความเหมาะสมแค่ไหนและสุดท้ายถ้าวางไว้แล้วปรากฏรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วเปลี่ยนไม่เป็นไปตามนั้นเพราะไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันอาจารย์มองว่ามันจะเกิดปัญหาไหมครับ
แน่นอนครับว่าจะมีการตั้งคำถามเรื่องความเหมาะสมเรื่องมารยาทนะครับว่าโดยปกติคุณพิภูคุณอรการคือถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็จะปล่อยให้ฝ่ายข้าราชการประจำทำรายชื่อขึ้นมาตัวเองก็คงจะไม่คือแน่นอนครับถ้าไปทิศทางเดียวฝ่ายการเมืองก็จะเสมือนว่าไม่ได้แทรกแซงอะไรก็ยืนตามไปตรงนั้นแต่ถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาผู้มีอำนาจใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะเห็นชื่อเห็นต่างกันแล้วแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกมีพรบกลาโหมเนี่ยอย่างน้อยต่อให้เห็นต่างเห็นค้านกันยังไงเนี่ยเสียงที่มากกว่าเนี่ยนะครับมันก็นำไปสู่ว่าก็คือยึดรายชื่อตามที่เสนอ ยกเว้นว่าตัวบุคคลที่ถูกเสนอเนี่ยขาดความเหมาะสมหรือมีทัศนคติการแสดงออกทำให้เกิดความกระทบกระเทือนกระทั่งเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ถ้าอย่างที่คุณวิภูถามเนี่ยไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวจริงๆนะครับช่วงกรกฎาคมหรือต้นสิงหาคมเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยการประชุมนะครับที่ผ่านมาเรื่องการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพเนี่ยจะทำกลางๆราวเดือนสิงหาหรือปลายหรือบางครั้งเนี่ยนะครับกว่าจะประกาศรายชื่อแต่งตั้งออกมาเนี่ยก็ปลายเดือนกรกฎาคมกันยายนก็เคยมีนะครับช่วงวันท้ายๆเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็บอกเอ้ยเวลาไทม์ไลน์แบบนี้จะเป็นโอกาสของรัฐบาลชุดใหม่ใช่ไหมครับที่เขาจะมีโอกาสแต่งตั้งโยกย้ายวางไว้หรือเปล่าแต่ที่ทั้งนั้นผมเรียนทั้งสองท่านอย่างนี้นะครับว่าผมคิดว่ารายชื่อหรือแคนดิเดตที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะหยิบชื่อใครมาเนี่ยก็ล้วนมีความเกาะเกี่ยวหรือทำงานสนองหรือรับใช้ใกล้ชิดนะครับในขั้วนะครับรัฐบาลเก่าหรือรู้จักมักจีพลเอกประยุทธ์มาแล้วทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้มีคุณสมบัตินะครับก็มีความเหมาะสมก็เติบโตมาตามไทม์ไลน์ตามระบบอาวุโสของรุ่นนะครับอย่างที่คุณพิภูคุณอรการเกิดมาสักครู่เนี่ยอย่างในส่วนกองทัพบกซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญมากที่สุดหลายคนจับตามองใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นยุคเปลี่ยนผ่านนะยุคสิ้นสุดของยุคการเตรียมทหารรุ่น22ซึ่งจะเกษียณกันหมดนะครับก็จะมี เป็นผัดมาสู่ยุคเตรียมทหารรุ่นที่23นะครับก็พลเอกเจริญชัย ฉิมเภานะครับตอนนี้เป็นรองผู้บัญชาการทหารบกก็จะขึ้นคาดว่าจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ผู้ช่วยอีกท่านก็พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างก็เป็นรุ่นเดียวกันรุ่น23นะครับก็จะขึ้นเหมือนกันซึ่ง ความน่าสนใจมันเป็นอย่างนี้ฮะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเหลืออายุราชการเพียงปีเดียว
ครับ
นะครับงั้นถ้าฝ่ายการเมืองรอได้เนี่ยก็ไปรอจัดนะครับรูปแบบทัพอะไรต่างๆเนี่ยแถวกำลังพลรายใหม่ก็ว่ากันปีหน้านะครับเพราะซึ่งปีนี้อาจจะเป็นลักษณะการทิ้งทวนหรือคำสั่งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่า ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าจะพยายามจะวิเคราะห์ว่ามันก็มีผลต่อการที่การ จัดวางขุนพลนะครับในเรื่อง ในตำแหน่งแห่งหนต่างๆเพราะสิ่งสำคัญเนี่ย 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพเองกองทัพบกโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยพยายามจะควบคุมไม่ให้เกิดการ อัตราในเกินเกิดอัตราในผลเฟ้อจนเกินไป หลายๆตำแหน่งเกิดการเกษียณคาตำแหน่งนะครับบางท่านนะเกษียณในตำแหน่งสำคัญพลตรีพลโทนะครับแล้วก็พลเอกซึ่งที่ผ่านมาแล้วคุณพิภูคุณอรการเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับทหารเนี่ยนะครับทหารก็จะมีการปูนบำเหน็จในช่วง6 เดือนหรือ1 ปีสุดท้ายให้ตำแหน่งที่สูงขึ้นในตำแหน่งที่อาจจะเรียกว่าตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
พิเศษที่ไม่ค่อยสำคัญถูกไหมครับ
ให้เกษียณสวยๆ ครับ
ให้เกษียณสวยๆแต่ครั้งนี้เราจะเห็นว่าจะมีการเกษียณคาตำแหน่งในตำแหน่งสำคัญสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะว่าทำให้มีคุณค่านะครับทำงานจนวันสุดท้ายของอายุราชการเนี่ยอย่างในกองทัพบกเราเห็นผมเห็นยกตัวอย่างให้เห็นอย่าง3ตำแหน่งที่ว่าจะต้องเกษียณคาตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับเป็นตำแหน่งระดับพลโทเนี่ยซึ่งถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ดำรงตำแหน่ง
ครับ
เราเนี่ยก็จะ6 เดือนสุดท้ายหรือปีสุดท้ายก็จะให้พลเอกหรือขยับขยายไปโตที่อื่นอย่างเช่นตำแหน่งแม่ทัพภาคที่3เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเจ้ากรมพลาธิการทหารบกเนี่ยทั้ง3ตำแหน่งพลโทนะครับแต่ว่าทั้ง3ท่านจะเกษียณใน30 กันยายนนี้นั่นหมายความว่า รัฐเองกองทัพเองไม่ต้องไป จ่ายเสียเงินนะครับเพิ่มนะครับเงินพิเศษเงินสำหรับคนที่จะได้รับปูนบำเหน็จที่สูงขึ้นเนี่ยคือพูดง่ายๆมีการควบคุมนะครับคุมกำเนิดการเกิดอัตราในพลใหม่ก็จะพูดง่ายๆว่าจะลดน้อยลงในอนาคตนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยคือการวางตัวขุนพลในอนาคตนะครับว่า
ครับ
ถ้าในรอบ5เสือกองทัพบกคุณพิภูคุณอรการครับว่าโอเคแหละ ผู้บัญชาการทหารบกคงหนีไม่พ้นนะว่าพลเอกเจริญชัยหินเทา
ครับ
นะครับหรือ โอกาสถัดไปก็จะเป็นพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างซึ่งเกษียณพร้อมกันแล้วท่านเป็นรุ่นเดียวกันเตรียมทหารรุ่น23แต่แคนดิเดตที่เหลือที่จะขึ้นมาผมคาดเป็นอย่างนี้นะครับว่าแม่ทัพภาคที่1นะครับพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์เนี่ยนะครับท่านมีอายุราชการเป็นเตรียมทหารรุ่น26นะครับอายุราชการถึงปี
ครับ
2570 นะครับก็ถ้าขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็โอกาสเปิดใสเลยนะครับ
ครับ
3 ปีนะครับซึ่งแน่นอนว่าธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยก็จะมองว่าคนที่คุมสาย ตำแหน่งกำลังรบมาก่อนนะครับจะมีโอกาสเติบโตเป็นระดับสูงสุดระดับหนึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยพูดง่ายว่ามีโอกาสเป็นผู้บัญชาการทหารบกมากกว่าฝ่ายอำนวยการนะครับฝ่ายอำนวยการเนี่ยก็จะมีตำแหน่งเสนาธิการทหารบกซึ่งท่านเตรียมทหาร24ครับแต่เกษียณ70ซึ่งผมว่าจะขยับขยายเนี่ยไม่น่าจะไปอยู่ในกองทัพบกในอนาคตอาจจะไปอยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่คุณพิภูบอกว่าเป็นพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีกับพลเอกทิติชัยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
พลเอกทรงวิทย์เนี่ยโอกาสจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีเป็นไปได้สูงมากนะครับส่วน
อืมค่ะ
พลเอกทิติชัยเทียนทองเนี่ยผมมองงี้ครับว่าท่านทั้งสองคนเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันแต่พูดง่ายว่าเกษียณ 2568 แต่ผมมองว่าพลเอกทิติชัยเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกขยับ ไปสู่ตำแหน่งเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือเลขาสมช ผมพูดมาอีกตำแหน่งหนึ่งครับเลขาสมชเนี่ยเป็นตำแหน่งในการที่พูดง่ายๆเป็นการแก้ปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายภายในกองทัพ
ครับ
คือเกือบ1 ทศวรรษนะครับว่าตั้งแต่1 ตุลา58เนี่ยจนถึง66เนี่ย คุณวิภูกรการครับเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมาจากนายพลเนี่ยนะครับจากกองบัญชาการกองทัพไทยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองทัพบกเนี่ย5 คนละ
ครับ
นะครับ คือ8 ปีเนี่ย 5 คน
ช่วงหลังเนี่ยเป็นหมดเลย ครับ
นะฮะแล้วแต่ผมคิดว่านี่เป็นคำสั่งทิ้งทวนสุดท้ายหรือเปล่าว่าเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติน่ามาจากกองทัพเพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้ลงตัวการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
นะครับก็อาจจะว่าเสนาธิการทหารนะครับที่จะมาแทนในอนาคตก็อาจจะมาจากกองทัพบกหรือจะโตไปในหน่วยก็ได้ส่วนพลเอกทรงวิทย์เนี่ยท่านก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างสูงเพราะว่าท่านจบนักเรียนนายร้อย VMI นะครับจากสหรัฐซึ่งก็พอๆศักยภาพชื่อเสียงเกียรติศักดิ์ไงพอๆกับโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์
ครับ ครับ
นะครับนั่นก็ถามว่ากระบวนทัศน์วิธีมุมมองเนี่ยจะมีความเป็นสากลอะไรเนี่ยเป็นทหารอาชีพมากขึ้นนะครับ